สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว Fortuner ซึ่งคันนี้ได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์ที่ราคาไม่ถึง ห้าแสน บาท คันนี้รถสวยใส่ชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานอย่างแน่นอน รถคันนี้จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถ Toyota Fortuner คันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยพร้อมใช้งานมากๆ ได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ขับสอง รถปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีบรอนซ์ทองสภาพสวยสภาพดีค่ะ ได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์ บอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานมากๆ จากราคาหน้าป้ายปกตินะคะสำหรับคันนี้ตั้งอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดี คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆ แต่งครบพร้อมใช้งานสักคันหนึ่ง บอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมด้านหน้าตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์มาแล้วเรียบร้อยค่ะ กระจังด้านหน้าเขาก็จะได้เป็นตัวดีไซน์ล้ำขึ้นสองชั้นแบบนี้ สภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ วี เอ็น Turbo สำหรับตัวเลนส์ไฟหน้าของเขาก็จะได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อย กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดี ด้านล่างกันชนนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกมาให้กันถึงคู่หน้า และที่สำคัญได้เป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตซึ่งคันนี้ลูกค้าเก่าเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวสีด้านข้างตัวรถคันนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มอีกด้วย และสำหรับตัวล้อแม็กคันนี้สภาพดีเลย ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งค่ะ และซีรีส์ยางของเขาที่ได้ใช้ก็จะเป็น สองหกห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นั่นเองสำหรับตัวด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวบันไดด้านข้างมาแล้วเรียบร้อย สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายมากๆ พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว ตรงนี้บอกได้เลยว่าสบายค่ะสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างต่างๆ ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นซีลการพ่นซอก ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คนี้นะคะ ได้ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน ภายในตัวรถของเขาก็จะได้เป็นตัวคอนโซลสีเทาตัดกับตัวสีเบจ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการขูดขีดหรือการใช้งานมาหนัก ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัย Airbag ซึ่งเขามีมาให้กันถึงคู่หน้าค่ะ ด้านตรงคอนโซลกลางนี้ก็ตกแต่งไปด้วยตัวลายไม้ มาพร้อมกับตัวจอ Android ที่สามารถทัชสกรีนได้ ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติ ตัวแอร์ใช้เป็นตัวแอร์แบบออโต้ มีเป็นตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลมาให้ด้วย ด้านตัวเกียร์ของคันนี้ค่ะ เขาเปลี่ยนหัวเกียร์มาให้สภาพดีเข้ากับตัวลายไม้ด้านบน ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ดีไซน์แบบขั้นบันได สี่ สปีด ใช้งานง่ายขับขี่สะดวก พี่ๆผู้หญิงก็สามารถขับได้ ทัศนวิสัยคันนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆค่ะ ตัวเบาะของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจทั้งหมด สาม แถวตอน ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา ตัวด้านบนของเขาก็จะได้เป็นตัวสปอยเลอร์ ซึ่งคันนี้มีมาให้พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามค่ะ กระจกบานท้ายได้เป็นกระจกแบบไล่ฝ้ากระจกทุกบานก็จะเป็นของตัว Toyota มาตรงรุ่น ด้านตัวไฟท้ายของเขาสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ได้เป็นตัวไฟท้ายของโฉมหน้ายักษ์มาตรงรุ่นอีกด้วย ด้านล่างกันชนนี้ก็มีเป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ถึงสองตำแหน่งพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมซีลซอกด้านท้ายประตูกันบ้าง ซอกด้านท้ายประตูของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆมาจากโรงงานสภาพดีสติกเกอร์เหรียญบาท ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นซีลการพ่นซอก หัวน็อตด้านท้ายสภาพสวยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ภายในตัวรถของคันนี้ก็จะได้เป็นตัวแอร์ราวมาทั้งหมด สาม แถวตอน เพดานสภาพสวยไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน ตัวเบาะของเขานะคะ ได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด สาม แถวตอน แถวตอนที่สองและสามสามารถพับได้ แต่ว่าแถวตอนที่สามของเขาจะพับขึ้นด้านข้างได้เป็นสไตล์ Fortuner แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตัวพรมพื้นเดิมๆมาให้สามารถใช้วางของได้ ถ้าหากวางไม่พอก็สามารถพับเบาะหรือว่าไปติดตั้งแหลกเพิ่ม ถ้าเราติดตั้งแหลกมาเพิ่มค่ะ เราก็สามารถวางของไว้บนนี้ได้เลย เขามีเป็นตัวราวหลังคามาให้แล้วเรียบร้อย สีรถด้านข้างฝั่งคนขับนี้สีสวยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการขูดขีดเส้นสายลายสปอร์ตตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ สำหรับตัวหัวน็อตด้านข้างต่างๆ ได้เป็นตัวหัวน็อตสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการแกะไขสติกเกอร์บอกโรงยางเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ นี่นะคะ รอยตอก Toyota ยังเด่นชัดอยู่เลย สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบน ตอกเรียงตัวสวยอีกเช่นเดียวกัน ร้านของเรารับประกันค่ะว่ารถทุกคันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผงด้านข้างประตูคันนี้ก็ได้เป็นตัวลายไม้สภาพดี มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน บานเลื่อนปรับไฟฟ้า สี่ บานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมตัวเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าค่ะ ตัวพวงมาลัยของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพสวย ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถูมือ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ด้านซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ด้านขวามีเป็นตัวระบบ cruise control มาให้นั่นเองค่ะ และเลขไมล์ของตัวรถคันนี้เขาวิ่งใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับตัวปีรถแล้วก็ถือว่าใช้งานมาน้อย ตัวเบาะฝั่งคนขับนี้เขายังได้แบบปรับไฟฟ้าถึง แปด ทิศทาง และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมห้องเครื่องของตัวรถคันนี้กันค่ะว่าจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับ Fortuner คันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันค่ะสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างต่างๆนี้ค่ะ ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆไม้กวาดก็เดิมมาจากโรงงานสติกเกอร์มอกแผ่นเพจหัวหมุดเดิมสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการย้ายคานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีค่ะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ รอยตอกเลข number เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์เหรียญบาทที่สภาพสวยมากๆ ซีลโซ่ด้านข้างตัวรถก็มาพร้อมกับตัว เบรกแบบ เอ บี เอส ให้อีกด้วยสำหรับฝั่งคนขับค่ะ ตัวหัวน็อตฝากระโปรงสภาพสวยสภาพดีได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขรอยต่อ Toyota ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่อีกเช่นเดียวกันสภาพดีพร้อมใช้งานมากๆค่ะสำหรับหน้ายักษ์คันนี้ได้เป็นตัวชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันอีกด้วย ไมล์ก็น้อย วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เลยเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนสนใจคันนี้ติดต่อเลยค่ะ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด เมียดด้านหน้า และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากดูรถคันอื่น สามารถทักมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ ลงคลิปทุกวัน สามารถเข้าไปเลือกชมได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ